สวัสดีค่ะ ทั้งเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ได้ตัวเลขสายด่วนจากปู่ 578 ล่ะค่ะ ลาวส่งมาให้รอบค่ำเนาะค่ะเนาะ เอาไปลุ้นไปเบิ่งไปพิจารณานำกันเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้จะเป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะ งวดที่แล้ววันพุธที่ผ่านมาล่ะค่ะ แตกเข้าตรงๆ เลยล่ะค่ะ ของปู่ แต่เจ๊ลำไยบ่ได้ลง ลาวส่งมาค่ำค่ะ งวดนี้วันศุกร์เฮาก็มาตามต่อแนวทางเพิ่นอีกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแนวทางของเพิ่นมาแบบใดตัวใดของปู่ 578 ค่ะ จะเด่นจะดังส่ำใด งวดประจำวันศุกร์ที่ 30 นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเจ๊ลำไยพาไปเบิ่งนำกันเนาะ ช่วงแลงๆ ล่ะค่ะ เข้าบ้านเข้าซอง 5 โมง 6 โมงก็ว่าได้ล่ะค่ะ ช่วงนี้ คือสิทันซื้อทันหาอยู่เนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วเฮาก็ไปเบิ่งตัวเลขกันล่ะค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้จะเป็นของปู่ 578 ล่ะค่ะ ปู่เพิ่นส่งแนวทางมาให้ เพิ่นอาจจะมาช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ งวดเมื่อกี้กะค่ำล่ะค่ะ ลาวส่งมาช้ามาค่ำเลยบ่ได้ลงของลาวค่ะ งวดที่ผ่านมาล่ะค่ะ วันพุธเนาะ ของลาวงวดที่ผ่านมาลาวให้รูด 2 ของลาวก็เข้าเต็มๆ ล่ะค่ะ รูด 2 รูด 2 งวดที่แล้วมันก็ออก 229 เนาะค่ะเนาะ เลขสามตัว ก็ถือว่าแตกคักอยู่ค่ะ ของปู่ 578 งวดที่แล้ว แต่ลาวส่งมาค่ำค่ะ เลยบ่ได้ลงแนวทางให้เอฟซีเนาะ วันนี้ลาวก็ส่งมาให้ล่ะค่ะ นี่ก็จะเป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 30 ค่ะ เดี๋ยวลงตัวเลขให้เอฟซีเบิ่งไปนำกันค่ะ ค่ะ วันที่ ปากกาออก ค่ะ วันที่ 30 มิ.ย. 66 ค่ะ ลาวพัฒนา ลาว ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่ 578 ล่ะค่ะ ปู่ให้มาฟันไปที่เลข 8 ล่ะค่ะ รูด 8 ก็ว่าได้ล่ะค่ะ รูด 8 ค่ะ รูด 8 รูด 8 เน้นหลัก 10 ค่ะ ปู่ให้จับเป็นหลัก 10 เนาะ 8 เลข 8 เป็นหลัก 10 ก็จะ ตัวเลขก็จะมาอยู่ 80 ค่ะ 80 80 80 80 84 84 81 85 85 82 86 ค่ะ รูด 8 86 83 87 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 ค่ะ ก็คือรูด 8 เนาะค่ะเนาะ ปู่ให้มา รูด 8 หลักเดียวค่ะ ยาวๆ ไปเลย หรือว่าเอฟซีจะตัดเล่นคู่ใดคู่หนึ่งก็ได้เด้อค่ะเด้อ ที่เพิ่นให้มาอยู่นี่ก็คือรูด รูดเพื่อมันสิบ่พลาดเนาะค่ะเนาะ แต่ตามกำลังทุนบ่หลาย เฮาก็เน้นเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ ปู่เน้นมาให้อยู่ ปู่เน้นมา 48 ค่ะ 84 ค่ะ 84 ปู่ให้มา 84 ตัวเด่น 84 แล้วก็ 82 ค่ะ 84 82 สองคู่ค่ะ ปู่ 578 ค่ะ สองคู่ สองคู่แนวทางของปู่ 578 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลข หมายเลข 1114 163 4001114 163 ของปู่ล่ะค่ะ หมายเลขของปู่เนาะ ค่ะ อันนี้ปู่ให้มาแบบนี้ค่ะ แนวทางตัวเลข มีหมายเลขต่อท้ายให้นำค่ะ เพื่อผู้เพิ่นได้แนวทางนำปู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นหมายเลขของปู่เพิ่นเขียนใส่กระดาษมาค่ะ ค่ะ ชุดนี้ลาวพัฒนาจากปู่ 578 งวดประจำวันที่ 30 นี่แหละค่ะ มื้อแลงนี่เนาะค่ะเนาะ คือสิทันซื้อทันหากันอยู่ค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วกะรีบเบิ่งรีบจับจองไปเด้อค่ะเด้อ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ แนวทางเพิ่นให้มาแล้ว เพิ่นให้รูด 8 ล่ะค่ะ รูด 8 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 ค่ะ รูด 8 8 หลัก 10 ปู่ให้มา หรืออยากกลับก็ได้เนาะค่ะเนาะ อยากกลับเอาก็ได้ หรือบ่กลับกะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตัวปู่เน้นให้ก็มีอยู่ค่ะ 84 82 ค่ะ สองคู่ พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ จะรูดหมดเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าตามกำลังเฮานั่นล่ะค่ะ แนวทางตัวเลข ปู่เพิ่นให้มากะพิจารณาเอาล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ มีความเสี่ยงว่าจะเข้าหรือจะหลุดค่ะ แต่ที่ผ่านมาปู่ให้มาก็ถือว่าบ่หลุดล่ะค่ะ แนวทางของปู่ ชุดนี้ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นให้เพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอให้เอฟซีพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ